ผมกับมิชิเตอร์นะครับผมตะลุยผู้ขับวิญญาณนะครับนี่ครับ มาตะลุยด่านที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่นะครับด่านบอสนี่เอง แต่แรก มา เอาคนโหดๆหน่อยนะครับครั้งนี้ผมเอาโหดมากนะ คนนี้ ซึ่งไม่ธรรมดา มาเลย กด ไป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  เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออยู่ดีมาตีบ้าเปล่าวะ โอ้ไม่ไหวเลย ไปแล้วมั้ง เฮ้ย กดกดเลยครับต้องรีบกดครับตอนนี้ไม่งั้นตัวนี้ตีไปหมดเลย จริงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วๆครับเร็วๆเออนั่นแหละสุดยอด <laughs> โอ้ยละมึนเลย มา โอ้โหเกือบ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับตอนนี้ วันนี้ผมขอบคุณมากครับ